สวัสดีครับ คนหน้าตาดีสุผู้สุคน มื้อนี้พบกับผมโตโต้โสนแย้มคือเก่าครับ มื้อนี้พามาจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมพามากินข้าวครับ แวะกินอาหารเที่ยง ข้าวเที่ยง มื้อเที่ยงนะครับคุณผู้ชม อยู่ร้านริมฮองนะครับ ริมฮองคาเฟ่นะครับ ชื่อเหมือนภาษาเกาหลีนะครับ แต่ว่าความจริงฮองหรือฮองนะครับ บ้านเราเนี่ยก็คือเหมือนลำห้วยนะครับ สายเล็กๆนะครับ นี่อยู่ข้างหลังผมนี่เองครับคุณผู้ชม น่าจะริมห้องเอียนนะครับ อยู่ในใกล้ๆตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ น่าจะห่างจากตัวศรีสะเกษนี่ประมาณสัก 3 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ผมก็ทานง่ายๆนะครับคุณผู้ชม เมนูผมทานง่ายๆเลย วันนี้มีอะไรบ้างครับ มีข้าวผัดครับ ข้าวผัดใส่ทุกอย่างนะครับ จานเล็ก แล้วก็นี่นะครับ ต้มจืดครับ ต้มจืดเต้าหู้ หมูสับครับ แล้วก็มีตำถั่วครับ ไม่ใส่ปลาร้าครับ ไม่ใส่ปลาแดก บอกว่าตำพอยุๆนะครับ ไม่ต้องตำให้มันแหลกนะครับ นี่คุณผู้ชม นี่ครับ นี่บรรยากาศถ่ายทอดให้คุณผู้ชมอยากกินนะครับ นี่ร้านริมฮองคาเฟ่นะครับ เนี่ย ใครมาก็ถ่ายรูปก่อนนะครับ ที่เราเห็นบริเวณตรงหน้าที่มีพี่ๆถ่ายรูปเนี่ย ข้างในนี่จะเป็นห้องประชุมนะครับ ข้างในห้องประชุมน่าจะนั่งได้ประมาณสัก 15 คนนะครับ เนี่ยข้างที่เป็นโรงเรือนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ข้างในก็สามารถที่จะนั่งได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบริเวณรอบๆเลยนะครับ โอ้ ครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ ตอนเย็นน่าจะมีดนตรีนะครับ ครับ ริมฮอง ริมฮองเอียนนะครับ ริมห้องได้เลยนะครับคุณผู้ชม กับบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้เนี่ยอาหารผมน่าจะเป็นอาหารเที่ยงแต่มันเย็นหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันนะครับ เนี่ย บรรยากาศกินข้าวฮิมฮองพี่น้อง หาบ่ได้เด้นี่ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า บ่มีหมู่มาญาด เนี่ยครับ กินที่ไหนก็แซ่บเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ